ที่มันเสียงดังๆก่อน มันได้แล้วครับแป๊บหนึ่งนะครับขอปากกาหน่อยครับอาจารย์ นาทีระทึกไก่มาแล้วครับ ผมกำลังงงอ๋อโอเค
อันนี้ ลำดับนะอย่าประกาศผิดนะ
ครับ
ประกาศผิดเป็นหน้าที่ของโฆษกนะที่ต้องรับผิดชอบ เพราะเจ้าของควายเขาดีใจไปแล้วแต่ปรากฏว่าเอา ที่หนึ่งมาประกาศเป็นที่สามไม่เป็นไร เอาละฮะ
ผล การประกวด ควายเพศผู้ฟันแท้สองคู่ณงาน ประกวดกระบือเมืองบึงกาฬหนองคายครั้งที่หนึ่ง รางวัลอันดับที่สามหรือ รองชนะเลิศอันดับที่สองคือควายหมายเลข
หมายเลข
หมายเลขสองครับ
ตัวใดคือหมายเลขสอง
หมายเลขสองคือโชคบุญ
อ๋อตัวใหญ่
โชคบุญชูครับ
ชูนะ ครับเป็นลูกก้าวเจริญจากสุริยะฟาร์มครับกับแม่ปุ้มปุ้ยสายเพชรอุดรครับ
ๆตัวกลาง
เหลือสองหมายเลขครับหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสามเดี๋ยวขยับมาใกล้กันนิดนึงครับ
ตัวกลางอ่ะได้
หมายเลขหนึ่งคือใครครับอาจารย์
หมายเลขหนึ่งคือ
อ้าวฝนตกตัวนี้
ยกมือหน่อยครับหมายเลขหนึ่ง
หมายเลขหนึ่งคือขุมเพชรนะฮะ
ยกมือเลยครับโอเคครับ
จากจอกสองเหล่าทัพฟาร์มครับ
จังหวัด
จังหวัด
อุ
สองเหล่าสกลนครครับ
สกลนคร
หางมันยาวงามดีเด้
หมายเลข สามนะครับ
สามเพชรพระศรีฮะสิงห์คำเลาะฟาร์มจาก
จาก จังหวัดหนองคาย
หนองคายเอาละครับ
พี่น้องครับ หมายเลขหนึ่งยกมืออีกรอบนะครับ
โอ้ยฝน
นะครับมาจากสกลนครนะครับขุมเพชรลูกลุงเพชรนะครับหมายเลขสามนะครับยกมือนะครับ
บ่ ใช่ เขาบ่เห็นมันจะ
หมายเลขสามนะครับเพชรพระศรีนะครับลูกของ
มาขิน
เพชรสงครามมาจากจังหวัดหนองคายนะครับ ชาวเสียงคำจารย์พี่น้องครับ ใครคิดว่าแชมป์รุ่นนี้จะอยู่ที่หมายเลขหนึ่งจากจังหวัดสกลนครขอเสียงปรบมือนะครับ หรือพี่น้องคิดว่าแชมป์รุ่นนี้จะต้องอยู่ที่เพชรพระศรี จากสิงห์คำล้อฟาร์มจังหวัดหนองคายขอเสียงปรบมือด้วยครับ โอ้มีเสียงกรี๊ดกราดสูสีกันเลยครับ แต่ว่าไม่มีผลนะครับเพราะว่าผลการตัดสินมาแล้วนะครับและ รางวัลที่หนึ่งนะครับคือควายมาจากจังหวัด จังหวัด และรางวัลที่หนึ่งคือควายมาจากจังหวัดหนองคายครับผม เรียนเชิญท่านคณะกรรมการครับ
เชิญครับ
ตัวไหนน้องใคร
อธิบายช้าๆชัดๆให้ความรู้แก่พี่น้องที่อยู่ขอบเวทีและทั่วประเทศครับเรียนเชิญท่านดรนิธิจิตนิยมครับ
ครับ ต้องขออนุญาตท่านพิธีกร